เดี๋ยวลองโลกแต่ว่าน้องเจ้าตุ๊กซื้อมาเลยว่ามัน ถูกไม่ถูกหรือว่าถูกเที่ยงปันปื้อเดียวกวางเลย นี่ใส่มา10 นัด แต่ว่ามันเที่ยงขนาดไหน ยิงเป้าต้นปาล์มโจแล้วไม่พลื้อ เสียงดังดี ดังแน่นนะ อันนัดเละเดี๋ยวนัดที่ร่องกวางเลย แม่นดี ดังแน่น ส่งนัด เดี๋ยวเป้าไปวางเลย วางขวด ผลปรากฏว่าส่งนัดเละ ดังแน่น นัดที่สามนัดที่สามนัดที่สาม แม่น แน่น นัดที่สาม นัดที่สี่กว่างเลยแน่นเหมือนเดิมมาก เข้าเป้าตีเดิม มากว่างนัดที่ห้า ดีโลนี้ ไม่มีตกบกพร่องเลยมันแต่ว่า ทายมันลายแต่ว่าตุดี เนี่ยยิงไป5 นัด จักนัดก็นัดที่6นึงเลย เหมือนเดิม6 นัด 6 นัด เรียบร้อย ปรากฏว่าไม่ปลื้อโลกนี้ไม่มีปัญหาอะไรตุดี ตุดีดังแน่นดังเสียงเท้ากันทุกนัดไม่ปลื้อ ใช้ได้